โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมาขาย ไอ ดี เอส วี หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ เป็น ไอ ดี King นะครับ เป็น ไอ ดี แรกที่ผมมาขายในช่องด้วยนะครับ พลังหนึ่งล้านหนึ่งแสน อันดับลานประลอง ห้าร้อยเก้าสิบสาม เลเวล เจ็ดสิบแปด อันดับพลัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ผ่านด่าน หกร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวละครสุดแกร่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม กิลอันดับ เจ็ด ครับผม ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ โซนิก ราชาใต้ดิน ดาร์กไซด์ แทงท็อป เด็ก คิง นะครับ เป็นตัวละครที่แบบแรงมากครับ ตอนนี้น่าจะหายากยาก ในตัวตัวดำนี่น่าจะยากที่เกือบที่สุดๆเลยนะครับ อะไรประมาณนี้ วัคซีนแมน อะตอมิก พูลิพูลิซันเนอร์ ไปดูของนะครับ ไอเทมเฉพาะของคิงสองดาว ตาเฉพาะสองดาว อะตอมิก ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว แทงท็อป ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว หน้ากากหวาน ไอเทมเฉพาะสามดาว ตาเฉพาะสามดาว บิทคิง ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว เด็ก ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะดวลกับเพื่อนดูนะครับ ดู skill ของคิงนะครับผมโอเคครับ แต่จะได้เริ่มก่อนไหม โอเค ผมจะกดคูณหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้ดู skill คิงอย่างช้าๆนะครับ เป็นการใบ้ศัตรูนะครับผม ศัตรูจะพลังงานจะหายไปสองนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เขาก็จะใช้ skill ไม่ได้ครับ เอ้ย skill ulti ไม่ได้ครับ ประมาณนี้ครับผมเขาเมื่อกี้น่าตะกากหวาน เอ้ย เมื่อกี้เด็กก็ตีธรรมดามานะครับ คิงนี่เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดในตัว เอส เอส อาร์ นะครับ ในการ์ตูนด้วยนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้โอเค เขาตีธรรมดามาเลยนะครับ turn นึง ถ้าคอเป็นหน้ากากหวานนี่คือเขาจบเลยนะครับ คิง ulti ไปอีกรอบครับ ใบไปสองใบไปสองพลังงานครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็น ไอ ดี ที่ถูกอยู่นะครับ ผมขายที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็น ไอ ดี King นะครับ ที่คือแบบแทบจะไม่มีขายแล้วนะครับผม โอเคครับ ใครสนใจก็ติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ครับ ขอบคุณครับ